ประชาชนที่มีอาการฉุกเฉินวิกฤต หก อาการเหล่านี้สามารถเข้ารักษาฟรีได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้ที่สุดตามสิทธิ์ของ UCEP ฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่รักษาฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก จากนั้นทางโรงพยาบาลก็จะส่งต่อผู้ป่วยในระบบตามสิทธิ์ของแต่ละท่าน หนึ่ง หมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ สอง หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง สาม เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง สี่ ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นหรือมีอาการชักร่วมด้วย ห้า แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วนหรือชักต่อเนื่องไม่หยุด หก มีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิตและระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต หากตัวญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดท่านมีอาการฉุกเฉินเหล่านี้รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า และเข้าไปรักษาตัวโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนครับ